พร้อมด้วยคุณอรชรร้อยชุดน้องเซย่าและก็น้องแนนนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพในคืนนี้คุณกาญจนาอมรพิสารนะครับ และครอบครัวนะครับที่เป็นเจ้าภาพ ลิเกศรรามใช้บนกับหลวงพ่อโตวัดหัวดงใต้
ณเขตสถาน บ้านทรงไทย ซ่อนกลิ่นอยู่ใน บ้านนี้ พ่อ ห่วงแหน เรื่องแฟนไม่มี รักษาศักดิ์ศรี เหมาะสม เป็นลูกสาว พ่อ กอบรู้ ผิดชอบชั่วดี เฝ้าคอยรักษา ศักดิ์ศรี ไม่ให้ใคร มาข่ม ไม่ทำเสียชื่อ ชาวที่ตกเป็นข่าว สังคม
เห็นคุณหนูมีความสุขเราก็มีความสุขกันนะ
ชีวิตซ่อนกลิ่นนั้นเกิดมาเป็นลูกสาวของพ่อกอบซ่อนกลิ่นเนี่ยนะมีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็ซ่อนกลิ่นเนี่ยต้องขอบคุณพี่ๆทั้งหลายเลยนะที่เลี้ยงซ่อนกลิ่นเนี่ยมาตั้งแต่เล็กจนโตเลย นะ
เต็มใจอยู่แล้วล่ะ แล้วยิ่งจะชื่นใจด้วยดูสิเลี้ยงมาน่ะสาวสวยขนาดเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งนะสวยไม่เท่าไหร่แล้วพ่อหวงอีกต่างหาก
และที่สำคัญฉันปลื้มใจมากเลยนะ ที่ฉันเลี้ยงดูคุณหนูมาแล้วโตขึ้นมาแล้วสวยเหมือนฉันฉันดีใจจริงๆอะ
แต่มันก็ไม่ดีอยู่อย่างนึงนะ
อะไรอะ
ไอความสวยนี่แหละพ่อห่วงมากใช่ไหม พ่อก็ไม่ให้ออกไปไหนอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่
ทำไมอะ
เอาผู้ชายมาจีบก็ไม่ได้แล้วก็มีผัวไม่ได้ไง
ขอบคุณรำค่ะขอบคุณ
เบื่อมากเลยอยู่แต่ในบ้านมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะแล้วมีผู้ชายคือพ่อคนเดียว
ขอบคุณน้องไม่ถึงหัวด้วยนะคะแหมคุณพี่พ่อน่ะเขาก็เป็นแบบนี้นั่นแหละพี่จะบ่นไปทำไมเล่าแต่ก็ว่าไปแล้วน่ะ
มาแล้วครับ
ต้องรีบมาก่อนเลย เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันไอ้แก่เนี่ย
แล้วดูสิวันนี้เนี่ยเหงาจังเลยอยากจะออกไปข้างนอกบ้างแต่ก็กลัวคุณพ่อเนี่ยจะว่า
ซ่อนกินจ้า
อ้าว <laughs> สวัสดีจ้านี่เดี๋ยวก่อนมาทำอะไรที่บ้านของซ่อนกลิ่นแล้วจ้ามีธุระกับพ่อหรือเปล่าฮะ
พี่มีความในใจจะบอกอ่ะ
มีความในใจ แปลกๆนะเนี่ยมีความในใจอะไรเหรอจ้า
พี่แอบรักผู้หญิงอยู่คนนึงอ่ะ
แอบรักผู้หญิงคนนึง แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครเหรอจ๊ะพี่
ก็อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้ด้วยตายแล้วถ้าอยู่แถวนี้น่ะไหนพี่เราบอกสเปคพี่มาสิว่าเขาเป็นคนแบบไหน
ผมสั้นๆ
ฮะ ผมสั้นๆ
กูสั้นสุด
ไม่นะ มันต้องมีอีกอย่างนะ
ตัวอวบๆ
ตัวอวบๆแล้วเขาใส่ชุดสีอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ย
สีเขียว
ว้าย กูนี่เป็นลูกสะใภ้น้ำเพชรแน่
ไม่นะ ไม่นะลูกไม่
กูจะช็อก
เออกูก็ช็อก
เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะแป๊บนึงนะตายแล้ว
แกะ
คิดดีๆก่อนนะจะรักใครชอบใครอ่ะตั้งสติก่อนนะนึกก่อนนะ
ไอ้แก แกะไม่ทันเราแน่ดูแล้ว
ให้เขาตัดสินใจเอง
ดีแล้ว
ขอบคุณพี่อาร์พี่อุ้มด้วยนะคะ ขอให้รวย
อ้าว ลุงสวัสดีฮะ
อะไรนะ
สวัสดีครับลุง
กูเคยได้กับป้ามึงไง
กระโปรงผิวระบายขนาดนี้มึงยังกล้าเรียกลุงอีกเหรอ
ซ่อนกลิ่นอยู่ไหมจ๊ะซ่อนกลิ่นอยู่ไหมครับ
อยู่
อยู่เหรอ
นู่นนั่งอยู่นู่นนู่น
โอ้อะไรเนี่ยมีแต่ผู้ชาย
เอ้าโอ้โห กันมาจากเมื่อไหร่เนี่ย
มานานแล้ว
เหรอโอ้โหตายแล้วไม่ทันเลยเดี๋ยว เสร็จธุระยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่เสร็จอีกเหรอจีบเสร็จยัง
ไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอเอาเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเอา
พี่มาทำอะไรบ้านฉันเยอะแยะเนี่ยสรุปแล้วพี่ชอบใครบอกมาสิ
นั่นน่ะสิ
เสร็จยังดูทหารเสร็จแล้วนะ
พี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปเสร็จยัง
เอา เฮ้ยอะไรเนี่ย
เสร็จยัง
ฉันมานั่งก่อนนะ
ไม่เป็นไรเสร็จธุระเดี๋ยวฉันบ้างที่
ฉันมานั่งก่อนนะ
อุ้ยนั่งแบบนี้
ที่
เหมือน
คนอื่นอะมาก่อนเอง เองนี่มาช้าก่อนคนอื่นนะไอ้แก่
โอ้ยเพื่อนกันเพื่อนกัน
เกือบแล้ว
จ้า
เกือบพูดไม่รู้เรื่องแล้วอุ้ยนั่งแบบนี้น่ะดีเลยนะพี่เห็นไหม
ใช่ว่าไงอ่ะ
เหมือนตาพาหลานมาเที่ยวเลย
โอ้โห เยอะ เดี๋ยวเผามอดซะเลยเดี๋ยวก็ โอ้โหหัวเราะอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อน
ท่านกิตจ๋า
มาทำไมกันเนี่ยจ๊ะ
พอดีว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมีหัวอกเหมือนกันจ้ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะพี่มีเรื่องจะคุยกับท่านกิตนะจ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าพวกเราเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยเล่นกันใช่ไหมแต่ตอนนี้เราโตกันแล้วต่างคนต่างยังไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะ
จ้า จ้า
แต่ทีเนี้ยพี่ตั้งใจไว้ว่าถ้าซ่อนกลิ่นจะมีแฟนสักคนนึงนะซ่อนกลิ่นไม่ต้องมองไกลเลยซ่อนกลิ่นอย่าไปมองคนนั้นคนนี้นิสัยเป็นไงก็ไม่รู้นี่ฟังให้ดีนะมองพี่ดีกว่านี่ถ้าอยากได้แฟนนะเอาพี่เป็นแฟนดีกว่าซ่อนกลิ่นจ๋า
พี่จะมาบอกฉันว่าพี่น่ะรักซ่อนกลิ่นใช่ไหม
พี่ดีกว่า
พี่ดีกว่าจ้ะ
พี่ดีกว่า
พี่เหอะ นะ
พี่แหละ
คนก็แก่แก่คนก็เด็กไปโอ้โหไม่มีอะไรสมดุลเลย
นั่นน่ะสิกำลังจะพูดเลย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากนะที่พี่น่ะมีความรู้สึกดีๆให้กับซ่อนกลิ่นแต่ว่าฉันถามจริงๆเถอะนะพี่มาบ้านฉันพี่ไม่รู้หรือยังไงว่าพ่อฉันน่ะเขาเป็นคนแบบไหน
จ้ะ
ใช่
และพี่มาตัวเปล่าเล่าเปลือยแบบนี้พ่อ้เขาน่ะไม่ยอมรับในตัวพี่ทั้งสองคนหรอกจ้า
โอ โห
เจอดีหรอก
แล้วถ้างั้นเอาไงนะจ้าซ่อนกลิ่นจ๋า
ก็เอาอย่างนี้สิจ้ะพี่ในวันข้างหน้าน่ะให้พี่มีรถขับใส่ทองเส้นใหญ่ๆแล้วก็มีสูทดีๆสักตัวหนึ่งฉันว่าเมื่อถึงวันนั้นพ่อน่ะเขาคงจะยอมรับในตัวพี่บ้างแหละจ้า
ซ่อนกลิ่น
ใช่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 
อย่าโกหกให้พี่ดีใจนะ
จ้า
แกได้ยินแล้วใช่ไหมเพื่อน
ได้ยินแล้วเพื่อน
วันหนึ่งถ้าพี่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ซ่อนกลิ่นบอกแล้วแล้วก็พี่จะมาขอซ่อนกลิ่นแต่งงานแล้วจ้ะนี่
มาขอที่บ้านเลยนะ
พี่ไปแล้วนะ
จ้าจ้า
พี่ไปก่อนนะ
ไอ้แคนไปดิพ่อเขามา
รีบมานะมีไวๆนะรอนะ
ไปนะลุง
ก็ซ่อนเกณฑ์
จ๋า
จำคำพี่ไว้ด้วยนะ
ว่าไงจ๊ะ
2 ปีเจอกัน
อุ้ยตายอีก2 ปีเจอกันกูอยู่ถึงไหม
แค่2 ปีเอง
กลัวไม่ไหว
เดี๋ยวสิช่างมันเถอะน้องพี่ตอบมาตัดไปก่อนก็แล้วกันถ้าหากว่าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วงานซ่อนกลิ่นขอตัวไปตลาดก่อนนะจ๊ะ
ใช่แกพา งั้นเอาอย่างนี้นะจ๊ะงั้นสโหนพี่ซ่อนแอบพี่ซ่อนหาไปด้วยกันหมดเลยนะจ๊ะ
ไป หยุด ไม่ต้องไปหรอกจ้ะซ่อนกลิ่นขอไปคนเดียวบ้างซ่อนกลิ่นอยากมีเวลาส่วนตัวไอ้ก็แล้วกันนะถ้าคุณพ่อถามว่าซ่อนกลิ่นไปไหนบอกก็แล้วกันว่าซ่อนกลิ่นอาบน้ำอยู่ไปก่อนนะจ๊ะ
คุณหนู แต่นี่ล่ะ
โอ้โห
หาทางแก้ตัวกันเองแล้วกัน
เจ็บตัวอีกแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรลูกรักลูกชังหลังจากที่ราเมงรายสั่งให้ทหารพม่ามาอยู่ที่เมืองไทยนี่ครับตอนนี้ทุกคนมาถึงแล้ว
หลวงพี่ เป็นคำสั่งของพระราชครูให้เรามาหาหญิงสาวไทยนี่แต่ยังไม่เจอสักคนเลยนะสาวไทย
เฮ้ยใจเย็นๆเว้ยเขาว่าสาวไทยเนี่ยจะสวยเยอะหากแม้ว่าเราไปให้พระองค์ท่านก่อนเนี่ยจะเสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปหาสาวไทยเป็นเมียเราซะก่อนดีไหมล่ะ
จริงมั้ยนะ
จริงเนี่ย
จริงก็ไปเลย
ไป
กำลังห้าวเลยพี่ไหน
ดีจังเลยมาคนเดียวบ้างฉันไม่ต้องมีใครตาม
ปังปังอู้ปังอู้ปังอู้ปัง
เป็นไงขาวจ้ว
บอกแล้วสาวไทยสวย สวัสดี
สวัสดีจ้าคนเตี้ย
ตอนนี้ก็เสียเลย
ใครเตี้ยวเนี่ย
ไม่มีใครเตี้ยสูงทะลุ
เขาเรียกว่าคนสูงพอประมาณจากคนสวย
จ้ามีอะไรเหรอจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวย ขาวอวบอึ๋มโดนใจพี่เหลือเกิน
เธอตาบอดแล้วจ้าฉันไม่อึมเลยเนี่ยฉันผอมมาก
ทำไม พี่คิดไปเองจ้ะ
<laughs>
นี่จะไปไหนนะจ้าคนสวย
ฉันจะไปตลาดมีอะไรหรือเปล่าจ้า
ถ้าจะไปตลาดถ้าอย่างนั้นให้พี่ไปด้วยได้ไหมจ้า
เอาไม่ต้องหรอกจ้าฉันไม่รู้จักเธอหลีกทางฉันไป
เดี๋ยวก่อน พี่ไม่ไปเป็นเพื่อนหรอกแต่ว่าพี่เนี่ยจะไปเป็นผัวเธอนี่แหละ
น่าเกลียดจริงเลย นิสัยไม่ดีหน้าตาไม่ดี
โอ้ย
หลีกทางฉันไปนะ
ไม่ลีกจ้ะ
หน้าตาเหมือนคนชั่วเลย
มาเจอสาวไทยสวยแท้สวยจริงนะแม่มิงมิ
อย่าทำอะไรฉันนะ
พี่อยากเสนอให้เธอสนิท
บ้าไง
เธอก็อย่าได้คิดค่อนแคะ
นี่
จะไปกับพี่ใหม่
จ้า
เพราะพี่ยังไม่มีเมียอยากควงมาให้เดียดิ่งดอง
ไม่หรอก อะไร
อ่ะดิ่งดิ่งดองลาดาดิ่งดิ่งดอง
เฮ้ยเฮ้ยจ้า
โอ้โห
อาลาดาดิ่งดิ่งดองอาลาดาดิ่งดิ่งดอง
โอ้โห
มากายภาพเหรอฮะ
ไปดองกับพี่ไหมจ๊ะน้อง
ไม่ต้อง
พูดอย่างนี้ไม่ได้นี่เขาได้ฉายานะ
ฉายาอะไร
น้องนนท์เอวสวัสด
โอ้โหไม่ธรรมดานะน้อง
เอาตัวให้รอดก่อน มา
จะไปกับพี่ใหม่เพราะพี่ยังไม่มีเมียอยากควงไม้
นี่ เฮ้ย
เฮ้ยจ้ะ
ดิ่งดอง
บ้า
อยากได้เป็นคู่ อยู่ครองอยากควงดิ่งดองดองแดง
อาจารย์โอ้โห
อุ้ยอุ้ยวันนี้มันตบแรงว่ะ
ถ้าพูดมาปากมากออกไปเถอะซา ทั้งสองพวกชาวพม่าไม่อยากจะมองจงฟังคำน้องชี้แนะ ไม่ต้องมาทำสักพยอ
ทำไมไม่ชอบ
วัวควายในคอกนอนเยอะแยะ
โอ้โห บอกตรงนางเอกไม่ชอบดาวร้ายวันนี้แหละได้รู้ว่าดาวร้ายนั้นน่ารักแค่ไหนเฮ้ย
นี่
หนึ่ง
โอ้
พี่ทำไปเดี๋ยวนี้นะ
สอง
เฮ้
ช่วยด้วย
สาม
ตายแล้วช่วยด้วย
โอ้ เฮ้
โอ๊ย ไอ้แพ้กูรู้ไม่ได้กูเสียหายแล้วเนี่ย ทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ เฮ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงผู้หญิงว่ะ
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
เสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
เจ้าแก้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ้ากล้วยครับ
ช่วยด้วย
โอ้เฮ้
บ้า
เดี๋ยว
ตามมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่หลุดเฮ้ยเอาสู้สู้ดิ
นะครับ
สู้นนสู้
ช่วยด้วยค่ะ
ไอ้นนสู้ สู้
เอาเลยมาเต็มเลย
มันมาไปชิดตัวพี่ มันไปชิดตัว
ตีแล้วผมหลุดเลยโอ้โห
มันไปชิดตัวมันไม่ถนัดไม้มันยาว มันช้ามันช้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ใจเย็นใจเย็น
อย่า
เฮ้ยไอ้พวกชาวไทย
แต่ใช่ ทำไมมันพูดไม่ชัดอ่ะเขาจะมีเรื่องกันมึงมายืนถ่ายรูป
ไม่รู้จักเขา
กูจะโดนกระทืบไหมเนี่ย
โอ้โห โดนอยู่แล้วแหละมึงไปตีเขาขนาดนั้น
เฮ้ย
ระวังตัวนะไอ้กล้วยพวกนี้โมโหตกกับทำไม
นี่กูพม่ารามัน
พม่ารามัน
เอ
อยู่เมืองอะไรอ่ะ
อย่างกุ้ง
ย่างกุ้งซะด้วยเจ้ามันชื่ออะไรวะ
ลาวเมงลาย
ลาวเมงลาย
นี่คือกษัตริย์ของกู
เขาครองมากี่ปีแล้ว
ไอ้สัตว์ที่ถามเยอะเอง
ก็อยากรู้อ่ะ
เขาครองมาหลายปีแล้ว
อ๋อหลายปีแสดงว่าจำไม่ได้ เจอกับเพื่อนกู
เออ เฮ้ย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าอ่อนมาขวางไม่อยากตายได้ไงวะ
ไอ้พวกพม่ารามัน ที่กูมาขวางทางมึงไว้ ไอ้พวกชาวพม่า มาไล่ปลุกปล้ำผู้หญิงชาวกรุงศรีแบบนี้ เท่ากับว่าย้ำเกียรติกันถ้ามึงแน่จริงข้ามศพกูไอ้แก้วไปก่อน
เฮ้ยไอ้แก้วปากนี้นะมึงอยากจะรู้ว่าปากกับฝีมืออะไรจะเก่งกว่ากันวะ
มาลองดูสิวะ
หายพูดไปสำลักน้ำลายไปพม่า
หวังตัวนะพี่ ฝีมือมันร้ายกาจ
เฮ้ยวางนะ
วางแล้วครับ ผมยอมแล้วพี่
เฮ้ย
อย่าเถียง อย่าเถียงเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ได้พูดสักคำเลย
อย่าเถียงอย่าเถียง
มึงจำชื่อกูไว้ กูชื่อแก้ว
แก้ว
ไอ้พวกพม่า ผู้หญิงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน
ทำไอ้กู
ทุกคนมีศักดิ์ศรี และมึงไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาย่ำยีเหยียดหยามกันแบบนี้
เฮ้ย
มึงจำไว้ กูไอ้แก้วจะฝากรอยแผลไว้บนใบหน้าของมึงเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ
ไอ้แก้ว
ว่าผู้หญิงชาวกรุงศรี ไม่ใช่ที่บำเรอสวาทสำหรับมึง
ไอ้แก้ว
จำไว้
โอ๊ย โอ๊ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ทำไร
เลือดเลือด
เลือดอะไรมีอยู่จุดเดียว
เออ มันเดี๋ยวมันไอ้นี่มันตกใน
ไอ้พม่า
พูด
เลือดตรงไหนเลือดตรงไหน
อ๋อ
ไอ้พม่ากูจะทำให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจ
พี่ทำอะไรผม
เมี่ยงปลาทับทิมที่กูสั่งแม่มึงมา
พี่
กูไม่จ่ายตังค์
เฮ้ย พี่จะทำอย่างนี้กับแม่ผมไม่ได้นะ
ชุดสีชมพูกับชุดสีฟ้ามึงอะ
พี่ อะไร
กูทำคิดตั้งแต่สองตัวเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจะทำได้ยังไง
และโดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายพ่อมึงน่ะ
โอ้ยพี่ ไม่เลยอย่าทำอะไรพ่อผมเลย
พ่อมึงน่ะ
พี่อย่า
กูได้พ่อมึงแล้ว
ยังไงนะ
เอ้ยพม่าโมโห
กูได้อะไรกับพ่อกูละเนี่ย
เฮ้ย ไอ้แก้ว มึงจำเขาไว้ดีนะเว้ย วันนี้ มึงทำให้กูเจ็บ และมึงทำให้กูอาย แล้วกู จะกลับมาที่เมืองไทย กูจะกลับมาแก้แค้นมึง
กูจะรอ
ทำไว้
ไอ้พวกพม่า
กูกำลังมาดเลยนี่
อย่าอาฆาตอย่าอาฆาต
คุณครับ
คุณเป็นไรไหมเนี่ย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ
ผมมาช่วยไว้ทันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คุณมีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
ผม ชื่อว่าแก้วครับ
ผมชื่อกล้วยครับยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ย